ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Right Coach ปรับโหมดที่ใช่นะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับ EP นี้เป็น EP สุดท้ายของซีซั่นนี้นะครับ ไม่น่าเชื่อว่ารายการของเราจะสามารถปรับเปลี่ยนบุคคลบุคลากร จากหนุ่มนอยเป็นหนุ่มเท่หนุ่มคูลได้ถึง 5 คนแล้ว คนนี้จะเป็นคนสุดท้ายในซีซั่นนี้ครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะเอามันมาปรับลุคเพราะว่าจริงๆนี่เป็นเรื่องที่ด่ามันบ่อยมากคือ ผมเผ้าคือแบบ คุณเป็นถึงตลกดาวรุ่งพุ่งสู่เมนของ Workpoint เป็นหลานคนเล็กของคุณอาปัญญา เป็นลูกคนละแม่ คนละพ่อ คนละพี่ คนละเชื้อกับพี่หม่ำจกมกฉะนั้นวันนี้ผมจะเอามาปรับลุคแล้วให้เขาได้ใช้หน้าตาของเขาในการไปหลอกผู้หญิงเยอะแยะเต็มไปหมดน้องรักของผมครับ อูนภาคภูมิครับ
ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออุ่นครับ ภาคภูมิจงมั่นวัฒนาครับ อายุ 32 ครับ ส่วนสูง 175 น้ำหนัก 60 ครับ
เล่าอะไรเกี่ยวกับตัวเองหน่อยค่ะ
เป็นคนเท่ครับ ไม่หล่อไม่เท่แต่ว่ามีเสน่ห์ที่จุดซ่อนเร้นครับ หลายคนชอบมองว่าผมเป็นคนเซอร์ครับ แต่จริงๆผมเป็นคนเท่ครับ
โอ้ยโชว์องเหรอ
เขาบอกรายการนี้สบายๆ
สบายไป นั่งไปดี
สวัสดี
อูนภาคภูมิ
แฟนๆสวัสดี
มึงแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับผมชื่ออุ่นครับผมชื่ออุ่นนะครับเป็นน้องพี่โอ๊ตอุ่นภาคภูมิครับ
ภาคภูมิ อุ่นโอ๊ตอาร์ตออฟอาน
คืออะไร
ตระกูลออ่างรวมกันโคตรเอี้ยเลย ครั้งสุดท้ายที่มึงตัดผมเนี่ยเมื่อไหร่มึงช่วยบอกกูหน่อยดิ
เรื่องตัดผมเผ้าเนี่ยคือผม
อันนี้วิกป่ะเนี่ย
ผมจริง
ผมจริงเหรอ
โอ๊ต
ผมมันวิก
เสียทรงหมดเลย
โอ้ยโอ้ยจะตะโพวัง
ผมไม่ค่อยชอบตัดผมผมชอบไว้ผมยาว
นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เชิญเลยพี่มาเลยไม่ต้องรายการไม่ต้องมีพิธีอะไรกันละมาเลยมาเลยพี่
สวัสดีครับ
โทนี่ เซเลบโค้ชของกูวันนี้คือนี่กูเอาคนที่ดูแลเรื่องทรงผม
ครับ คือผมจะบอกแบบนี้ว่าจริงๆพี่โทนี่อ่ะหล่ออยู่แล้วบุคลิกดีอยู่แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะปรับลุคให้เขานิดนึงแล้วก็
เออ เออ กูว่ามึงเข้าใจอะไรผิดอยู่เขาต้องปรับให้มึง
เชื่อไหมพี่เมื่อกี้เล่นเองอ่ะ
เออ
รู้สึกขยะแขยงตัวเอง
<laughs> แล้วเดี๋ยวมึงดูเนี่ยการเนี่ยดูเนี่ยดูเนี่ยการแต่งตัวมึงดูเนี่ยผมเผ้าแล้วมึงดูมึงดิเนี่ย
เออดูลุก
พี่โทเป็นช่างทำผมเขาตัดแต่ละคนเนี่ยเป๊กเปรมนัสไบร์ท
ครับ ไบวิน
โอ้โหตัดเพียบเลยเขาไปตัดที่บ้านเลยแล้ววันนี้เขาต้องมาจับเนี่ย หัวอย่างเงี้ย
วันนี้พี่โทนี่ผมดีใจด้วยที่ portfolio ของพี่จะมีชื่อผมเข้าไปอยู่ใน
เฮ้ย
portfolio
เติมเต็มเหรอเติมเต็มเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ให้เขาเล่าเรื่องตอนปี3ที่เขาแบบอยากตัดผมแล้วเขาเอา reference ของพี่ติ๊กเจษฎาพรอะไปให้ช่างเนี่ยให้เขาเล่า
เฮ้ย ดังไปเล่เหรอ
เรื่องจริงตอนนั้นผมยาวแบบอย่างนี้เลยนะแล้วรู้สึกว่าอยากตัดผมละ
จริงเหรอมึงไว้ผมยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
ไว้ผมยาวอย่างนั้นปี3อายุ19โดยประมาณแล้วอยากตัดผม
อ่า
ผมเอารูปพี่ติ๊กไปพี่ติ๊กตอนนั้นเล่นชื่อหมอฮูโต ไม่เหมือนตรงผมไม่เหมือนผมก็รู้สึกว่าอ๋อมันขาดตรงหู พี่ติ๊กเจาะหู
อ๋อ
แต่ว่ากลัวก็เลยเอาไอ้ที่หนีบถุงเท้าอ่ะถุงเท้าที่มันจะมีที่หนีบเนี่ยผมก็เอามาหนีบก่อนยังไม่เหมือนว่ะไม่น่าเป็นที่ทรงผมละไม่น่าเป็นที่หูแล้วล่ะน่าจะเป็นที่เบ้าหน้าเราเองเนี่ยแหละที่ไม่เหมือนอ่ะ
นึกออกนึกออกสีน้ำเงินนะ
พี่อุนแต่ก่อนตอนเด็กเขาผมตรงนะคะแล้วบวชถึงผมอยากโศก
เอาเหรอ
ตอนเด็ก
เฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะ
อ๋อเด็กผม ได้ไงอ่ะ
ๆเด็กๆคือเด็กเลยครับพี่โท
กูรู้แล้วมาก
ใช่ใช่
มาขึ้นที่หัว
ใช่คุณให้เกียรติพี่โทด้วยเข้าใจไหม ปกติพี่โทยาวไหมพี่เฮ้ย
<laughs> ทำไมถึงผมอยากส่ง
ผมตอนเด็กๆกับผมตรงเลยตรงแบบตรงเลยแล้วผมไปบวชเนนตอนป .5 โกนหัวล้านเลยจากนั้นหัวผมหยิกเลยครับพี่โทครับพี่โอ๊ตครับ
จริงเหรอ อ่า เฮ้ยเหรอ
มันเป็นไปได้ไหมพี่โท
ต้องดูว่าพ่อแม่ผมอยากโศกป่ะ
เออ
อยากโศกครับทางแบบว่าคุณตาคุณปู่เนี่ยอยากโศกหมดเลย
อ๋อ เออเราว่าน่าจะเป็นกรรมพันธุ์
ครับครับ
ใช่ต้องดูแลไงพี่ถ้าแบบผมอยากส่งอย่างเงี้ยนี่มึงไม่ดูแลเลยนะเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ย
ไม่ดูแลจริงๆครับพี่ไม่ถ้าไม่ทำอะไรกับมันเลย
คือจริงๆแล้วผมอยากโศกเซ็ตง่ายกว่าผมตรง
อ่า
อย่างผมเนี้ยปกติผมตรงมากแล้วก็ต้องไปดัดเพื่อที่จะเซตแบบนี้ได้ถ้าผมตรงมากมันจะชี้เลยเว้ยมันจะชี้แบบงงๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดผมอยากโศกมันจะแบบเออมันจะโค้งลงให้เราอะไรเงี้ยเราว่าจริงๆเซตง่ายนะแต่เราก็เห็นหลายคนแล้วเวลาผมอยากโศกเขาจะชอบแบบเอ้ยผมไม่อยากโศกอยากผมตรงอะไรเงี้ยมันสลับกันเราว่าคนผมตรงก็อยากผมอยากโศกอะไรเงี้ย
อ๋อมันก็จะแบบ
หญ้าหน้าบ้านคนอื่นจะสวยงามกว่าหญ้าหน้าบ้านเราเสมอ กูพูดเพื่ออะไรเนี่ย
ผมพี่อุนลุคพี่อุนอะเป็นอย่างนี้ตลอดแบบเวลาเรา
เออ
cast งานเราก็จะเห็นพี่อุนอะในลุคแบบเดิมๆเซอร์ๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วมึงก็คือจะไปซ้ำหน้าคนอื่นฉะนั้นมึงนี่มึงต้องเปลี่ยนเดี๋ยวให้พี่โทนี่ดูแลให้เสื้อผ้าด้วยตัดผมด้วย
ครับพี่โอ๊ตครับ
ปรับลุคด้วย
แต่ผมบอกเลยว่าเป็นเกียรติกับหัวผมเหมือนกันที่จะให้พี่โทตัดแล้วแต่พี่โทเลยจริง
โอ้โ
ให้พี่โท
ๆ
ห
เรื่องจริง
แล้วถ้าเกิดว่าถ่ายครึ่งนึงอ่ะ
อะไรนะ
ครึ่งนี้เกรียนไปเลยเหลืออีกครึ่ง
เอ อ
ถ้าเป็นพี่โทนะเอาคิวซ้ายผมไปด้วยเลย
นึง เออ
อือหือ
ขอเป็นกูเป็นคนตัดได้ปะ
เดี๋ยวสิ
เริ่มการตัดผมครับพี่โทนี่วางไว้คร่าวๆไหมพี่ว่าจะให้มันออกมาเป็นประมาณไหนพี่ต้องคิด Final Image ก่อนป่ะ
ใช่เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราตัดผมใครเนี่ยเราจะมีภาพในหัวเราก็มีความสวยงามในหัวของเราคิดในหัวแล้วก็ทำอยู่คนเดียวไม่คุยกับเขาแต่จนครั้งหนึ่งที่เราเจอเหตุการณ์ที่ว่าเขาร้องไห้น้องผู้หญิงคนหนึ่งเขาผม
อ่า อ่า
ครับ
ยาวมาแล้วเขาบอกอยากตัดสั้นแล้ว
อ่า
อ่า
ตอนนั้นเทรนด์ผมสั้นของผู้หญิงคือสั้นเลยสั้นแบบบอยอ่ะเราก็ตัดเลยเขาร้องไห้เขาแบบเฮ้ยเขาอยากสั้นแบบนี้
อ่า แล้ว ไอ้เหี้ย
อ๋อ
เราก็ตกใจเว้ยตัดไปร้องไห้ไปเราก็แบบเฮ้ยเกิดอะไร
คือผู้
อ๋อตัดไป
ขึ้น
หญิงอะ
ร้องไห้ไปด้วยเหรอครับไม่
ใช่
พี่ก็ยังไม่หยุดอีกเหรอพี่ใจพี่แม่งได้เหมือนกันนะ
ได้แบบกลับไปร้องที่บ้าน
เราเป็นคนที่ concentrate มากเวลาตัดเราจะไม่มองเลยจากวันนั้นเราก็เลยแบบคุยเยอะขึ้น
อ๋อ
คุยเยอะขึ้นคุยเยอะคือวันนี้เรามีโจทย์3ลุคใช่ป่ะเป็นลุคพระเอกเกาหลีใช่ไหม bad boy แล้วก็ตรง
อ่ามี
daddy ซึ่งเรารู้สึกว่า
แสดงพี่จะตัดทีเดียวแต่ที่เหลือเป็นเซตถูกไหม
ใช่มันจะต้องใช้วิธีการเซตเอาเรารู้สึกว่าเกาหลีอ่ะคือความยาวประมาณนี้มันอาจจะยาวไปนิดนึงมันจะดูเซอร์ไปนิดนึงเราจะเก็บให้มันเนียบขึ้นหน่อยเอาให้ด้านข้างเนี่ยเนียบขึ้นแล้วก็ด้านบนเนี่ยสั้นลง
โอเค อืม และไอ้ เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยหล่อเลยป่ะพี่โอ๊ตป่ะ
โอเคนะ
โอเคเลยแค่นี้พอเลย
อ่ะเสร็จแล้วทั้งนั้น
จบรายการสวัสดีคร
<laughs> ไป
เนี่ย
ั
โอ
บ
คือบางคนเป็น
เคครับ
ไลโค้
คือ
ด
เย็ด เยดอ เยดอลงมาลงมา
ผมรู้สึกว่ามันดูเป็นผู้เป็นคนขึ้น
นี่ยังไม่ได้เซ็ตนะเดี๋ยวตอนเซ็ตเปลี่ยนลุคกูว่าแม่งเท่กว่านี้
คือเราอ่ะศึกษามาเหมือนกันนะทรงนี้มันจะมีประมาณ2-3ทรงแต่ว่าทรงที่ฮิตสุดคือทรงแสกมันจะไม่กลางซะทีเดียวมันจะข้างนิดนึง
อ่า อ่า
แต่ว่า เวลาคนเซตส่วนมากเขาจะเข้าใจผิดเขาจะไปข้างอย่างนี้เลย แล้วก็จะปาดลงมาแล้วก็มันจะตกๆอยู่ข้างหน้าอย่างนี้
อ่า
ใช่ไหม
อ่า
จริงๆอ่ะเราสังเกตอ่ะมันจะเกือบกลางนะเลยมันจะแบบประมาณอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
อ๋อ
มันจะ 60-40
แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะชอบงออย่างนี้
เย็
แล้วค่อยๆปล่อยอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้เอาขึ้น
ด เย็ด
อย่างนี้ประมาณนี้
เย็ด
นะ
โอ้อ่าใช่
feel นี้ feel นี้
แล้ว product ที่เราใช้อ่ะพี่
คือเราว่าจริงๆใช้แว็กแล้วเวลาเซ็ตผมส่วนมากเราจะไม่ค่อยไดหวีถ้าเกิดเขาอยากโศกมาอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราจะพยายามให้ตามธรรมชาติเขาแล้วจับให้มันเข้าทรงเวลาเซ็ตก็แบบเหมือนทาครีมอะ
ครับ อ๋อ
ทาครีมให้ทั่วมือ
อย่าให้มันเป็นกระจุกพยายามทาให้มันทั่วมือโอเค
ใช่อย่าให้มันเป็นก้อนเป็นกระจุกใช่แล้วก็ดูยี่ห้อบางยี่ห้อมันจะชอบแบบเป็นก้อนๆเป็น
อ่า
แล้วเราเริ่มทำโครงมันก่อนก็คือแบบดูลักษณะจะเอาไปทางไหนก่อนนะ
อ่า
อืม
ไปทางไหนก่อนเบาๆค่อยๆ
เชี่ย
งานเนี้ยบ
เอ้ยอย่าด่า
เนี่ยที่เขาเป็นอะไรนะเป็นไรผมอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้นี่แหละ
อ๋อเก็
เก็
บลูกผม
บลูกผมไป ทีนี้พอเราได้โครงแล้วเราเพิ่มแว็กซ์หน่อย เราต้องจับตรงนี้หน่อยปึ๊บ
โอ้โห
แล้วทีนี้เนี่ยไอ้จังหวะโค้งเนี่ยธรรมชาติของผมคนจากโศกเขาจะโค้งอย่างนี้นะ
โค้งหนี
แต่ไอ้ทรงเนี้ยมันจะมีความโค้งเข้าอย่างนี้นิดนึงมันจะแบบปุ๊บ
อ๋อ วนไปอย่างนี้
ใช่มันจะปึ๊บเข้ามาอย่างนี้นิดนึง
ทรงเหมือน
เราก็ต้องจับฝืนธรรมชาติมันนิดนึง
เคยไหมจับฝืนธรรมชาติ
มีจากฝืนธรรมชาติขึ้นมาตรงนี้
อ๋อเหรอ
โห
โอ้ย
มาไกลเลยนะ
พี่โทนี่ร้องโห พี่โทนี่ร้องโห
โอเค
โอเค
ประมาณนี้ครับ
เว้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปแต่งตัว
ไป แต่งตัว อย่างแรกครับพี่ลุคโอป้าเกาหลีพระเอกเกาหลีเลยควรจะต้องประมาณไหนพี่
โอป้าเกาหลี บางทีไปแนววินเทจก็ยังเท่อยู่
อ่า
วินเทจใส่ยีนกางเกงสีขาวบอกว่าเป็นลุคบอกว่า
อ่า
เหมือนไปเที่ยวทะเลแบบขึ้นเรือยอชต์อะไรอย่างงี้เนาะ
อ่า อ่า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 
feel นั้น feel นั้นอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนี่เสื้อยืดตัวนี้ก่อนนี่กางเกง
ไอเชีย โอ้แล้วก็อุ้ยกางเกงนี้โคตรน่ารักเลยผมก็ชอบเลยอ่ะ
ผมรู้สึกว่า
โหนี่โคตรง่ายเลยอ่ะ
นะ
อ่ะงั้นเปลี่ยนชุดนี้ก่อนไป
ได้ครับได้
เดี๋ยวค่อยมา
แล้วเดี๋ยวค่อยใส่แจ็คเก็ต
อ่า
ครับผม
เนี่ย
หรอเอาจริง
ดี ไอเชี่ยน่ารักเลย
เขินๆเลยเขินๆเลยอะ
แล้ววันนี้เขาต้อง cast เป็นอะไรฮะบทแรก
อันนี้บทแรกนะคะ เป็นแบบว่าพระเอกหน้าใสค่ะบุคลิกซื่อๆไม่มีพิษไม่มีภัยเป็นคนใจเย็น
ไม่ใช่กงยูอันนี้กงตัง
แต่ให้พี่อุน cast จะได้คนจะได้เห็นหลาย ๆ บุคลิกของพี่อุน
ได้เพิ่มโอกาสในหน้าที่การงาน
ใช่
ขอแนะนำอย่างหนึ่งเราก็ชอบดูซีรีส์เกาหลีเหมือนกันเราสังเกตว่าคนเกาหลีเวลาเล่นน่ะเขาจะนิ่งมากอันดับแรกเขาต้องแบบ
อ่า
อกขึ้นก่อน นิ่งๆตรงๆนะ
แววตาต้องนิ่ง
เวลาพูดเวลาอะไรเนี่ยตาห้ามกระพริบ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับตาเขาจะไม่กระพริบเลยเพราะว่าเวลาตากระพริบเนี่ยมันจะกวนสายตาคนดู เพราะฉะนั้นเวลาพูดเวลาอะไรเนี่ย dialogue หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะต้องมาจากใจแล้วตาเราจะไม่กระพริบความขี้อายเนี่ยต้องทำไงให้ดูน่ารัก
อ่ะ
ไม่ใช่ว่าอายจนหงอแบบเอ้ยผมอาย
ไม่นะกูคิดว่าอายอ่ะมึงต้องมองเขาก่อนเว้ยแล้วพอมึงเห็นเขามองกลับมาแล้วมึงค่อยอายจะรู้สึกอุ้ย เขารู้เนี่ยว่าบ้าจริง
โอเค
นี่เขารู้เนี่ยว่าเราแอบมองเขาอยู่
ต้องเล่นน้อยๆ
inner อย่างงี้ inner คือเราชอบมองคน
นี่เหมือนเวลาที่มึงเลือก
อันนั้นไม่อายนะ
มึงมองกวาด อย่างเงี้ยมึงมองกวาดไม่ใช่มึงมองกวาดอย่างงี้
รอบสุดอย่างนี้เลย
มองกวาดอย่างงี้
เอาการเอางานแต่ได้รีบกลับเร็ว
มันมองอย่างนี้จริงดิ
เร็วทำให้กูดูได้ที
จะได้รีบกลับบ้าน
กูได้รีบกลับบ้านพองี้ก่อนเราบังเอิญจ้องเขานานเกินไป
นี่
นี่เป็นสุภาพสตรีที่เราชอบ
สุภาพสตรีในใจเรารู้สึกว่าอยากมองเขาอะอยากเห็นทุกรายละเอียดในตา
เงยหน้ามาแล้วเจอเขาสบตากันไปดี
เฮ้ยเจี๊ย ตาน่ากลัวมาก
พี่โทเห็นป่ะผมบอกแล้ว
ตาห้ามขยับไงตา
คือแบบบังเอิญนะสมมติบังเอิญแบบ
นี่กล้องนี้พี่กล้องนี้กล้องนี้
บังเอิญเดินมาปุ๊บแล้วมองแล้วแบบเฮ้ย ข้างในน่ะมันจะต้องแบบเฮ้ย มันต้องมีคำพูดในหัวเยอะมาก
อ๋อ
เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ เฮ้ยอยากเข้าไปใกล้ๆจังเลยอ่ะ
เฮ้ย
เขามองมาว่ะ
เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงเป็นผู้ชายยังเขินเลยเมื่อกี้
ถึงว่าทำไมมีเมียแล้ว จังหวะเขามองอย่างนี้ไอ้ลองกูบ้างลองกูบ้าง
พี่โอ๊ตมา
มีเรื่องในหัวเยอะ
มีเรื่องในหัวเยอะ
มีเรื่องในหัว
นมเท่าไหร่วะเนี่ย ทำปะวะ เขามองมาเขามองอุ้ยไอ้เหี้ย
มา
กู sexual harassment ปะเนี่ย เขารู้ไหมเนี่ยกูแอบมองนมเขาอยู่เนี่ย ไอ้วนช่วยกูด้วยเพื่อนช่วยกูด้วยลากกูออกไปจากเฟรมนี่ที ไปตะพวง
เดินไปมองเขาก่อนรู้สึกเกรงอกเกรงใจ
พูดออกมาเลยเราขอฟังเสียงในหัวก่อนในหัวเราต้องมีเดี๋ยวเรากำลังจะไปคาเฟ่เพราะฉะนั้นการบังเอิญเจอสาวเนี่ยมันคือระหว่างทางจริงเพราะเราโฟกัสไปที่อื่นแล้วบังเอิญเจอมันจะเอ้ย ทำให้เราชนะ
เอ๊ะจังหวะเอ๊ะ
โอเค
กล้อง speed sound speed 3 2 1 action
ฉันกำลังจะเดินไปกินกาแฟ อุ้ยฉันเห็นสุภาพสตรีคนนึงอ่ะ
ตาต้องไม่กระพริบ
ทำไมเขาดูสวยจังเลยอ่ะ แล้ว เขาน่ารักเป็นสเปคฉันเลย
เฮ้ยหันมามองแล้ว
อุ้ย
ทักทายนิดนึงครับ
สวัสดีครับ
โอเค
จะไปกินกาแฟพอดีเลยครับ
เขาไม่ได้ถาม
ครับขอโทษทีครับผมคิดดังไปนิดนึงไปก่อนนะครับ
โอเคนะเราว่ากำลังพอดี
กูดูเฮี้ยสุดเลยวะ กูดูคุกคามอ่ะกูดูคุกคามเฮี้ย
เดี๋ยว
ลุคต่อไปครับพี่
เป็นแบดบอยใช่ไหมตามโจทย์ใช่ไหมฮะเราจะเสยให้มันเปียกนิดนึงแต่ว่าไม่ถึงขั้นเนี้ยมาก น่าสบายนะ
ใช่เด็กสับเยี่ยวครับ
ดีจังเลย
เราขออนุญาตใช้อันนี้เลย
แว็กซ์เลยอันนี้คือ
pomade
อะที่คนเขาไปเล่นไพ่กันอยู่ที่ชายแดน
ปอยเปต
โทษ
กูเสร็จตัวเองรอมันเสร็จยังคุยกันเสร็จยัง
โทษทีพี่โทษทีโทษทีโทษที
มา
อันนี้คือ wet look เลย
นิดหน่อยไม่ถึงขั้นเปียกมาก คือเราต้องระวังเพราะว่าเราจะต้องไม่ให้มันเปียกเยอะเกินไปแล้วก็
อ๋อ
เวลาที่เวทขึ้นไปเนี่ยสำหรับเราจะไม่ให้มันเนียบมาก แล้วก็ความแบดเนี่ยเรารู้สึกว่า
เชี่ยเท่ว่ะ
ความแบด
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ กูชอบจังหวะเมื่อกี้มากเลยกูชอบจังหวะเมื่อกี้มากเลยแม่งดูกระจกเห็นด้วยแล้วเชี่ย
คือทำไม
หล่อเหมือนกันนะแบบ
ทำไม่ได้แบบนี้อ่ะเออ
อ๋อเหรอ ไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้อุ่นลุคนี้มึงได้เลยว่ะไอ้เหี้ยนี่เท่ว่ะไอ้อุ่น
เป็นตัวเอง
เข้า
เฮ้ยอันนี้
มากขึ้น
เป็นตัวเองมากขึ้นเป็นตัวเองมากขึ้นครับ
จริงจัง
เออใช่ใช่
พี่ใช่ใช่ใช่และนี่คือต้องเป็นแบบนี้ป่ะพี่โทไอ้ป
เราว่ามีไว้ก็ดีเพราะว่ามันสื่อสารว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจ
อย อ่า อ๋อ detail นิดเดียวมันช่วยเล่าได้นะ
ตัวเองเท่าไหร่ นิดเดียวนิดเดียว ไอ้ทรงเกาหลีฮะเราจะเหมือนกับเกือบแสกกลางนิดนึงค่ะแต่เวลาเรารู้สึกว่าเวลาแบดบอยมันจะชอบแบบกูจะแบบเฮ้ยแบบเดินเอียงคอนิดนึงมันจะแบบมือ
ทางเดียว อันนี้สันนิบาตอันนี้สันนิบาต
อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราจะพยายามให้มันแบบไปข้างใดข้างหนึ่งเยอะกว่า โอเคประมาณนี้ครับ
เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีมากอันนี้ดีมากเลย
อุ่นอย่าว่าอย่างงู้นงี้ไอ้เหี้ยมึงเท่
เฮ้ยลูกนี้ผมก็ชอบผมรู้สึกว่าผมมั่นใจด้วย
เท่
คือเรารู้สึกว่าเวลาแบบคนแบดแบดเนี่ยเขาจะแบบไม่ค่อยสนใจตัวเองเท่าไหร่เขาไม่ค่อยดูแลตัวเอง
ปล่อยเซอร์หน่อย
แต่เขาก็จะมีสไตล์ของตัวเองจริงๆเขานิ่งนะเขาจะแบบแค่เสื้อยืด แจ็คเก็ตแล้วก็กางเกงอะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็เสื้อยืดสีขาวจริงๆยุคนี้เราชอบมากเลยนะ
นี่ จริง
คือกางเกงยีนเสื้อยืดสีขาว
ใช่ เกงยีนเข้มๆหน่อย
ใช่
พับขา
เออ
กางเกงยีนวินเทจแค่นั้นเลย
นิดนึงเสื้อยืดขาว
เออ
นี่โคตรเท่เลยอะ
พี่เสกไงพี่เสกโลโซอ่ะ
แล้วก็
ไปเปลี่ยนไป
เอาแจ็คเก็ตไปด้วยนะไปแจ็คเก็ตไปด้วย
ไปตาพวงไป ไปตาพวงไป ลุคนี้แบดบอย
แบดบอย
มึงเท่นะ
หล่ออันนี้ผมชอบอันนี้ผมส่องกระจกแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมมั่นใจ
สมมติถอดแจ็คเก็ตกันนะถอดแจ็คเก็ตหน่อยไหมถอดแจ็คเก็ตหน่อยถอดแจ็คเก็ตหน่อย
ใช่ เป็นไง
ก็ได้
เนี่ยพอแล้วเนี่ย
ก็ได้ใช่คือเรารู้สึกว่าอย่างที่บอกอ่ะเขาไม่ใช่คนเลวแต่เขาเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตคนที่มีเป้าหมายในชีวิตแสดงว่าเขาชอบใช้ความคิด และอยู่กับตัวเองเยอะเวลาเขาเดินเนี่ยหัวเขาจะนำ นะ
เฮ้ย
นึกออกไหมเขาจะแบบ
เชี่ยแบบโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เหรอ
ความคิดนำ
พี่คุณครับบทนี้เป็น
ครับ
bad bad หน่อยเป็นตัวโกงครับมาแย่งนางเอกนางเอกชอบผู้ชาย
แบดแบดหน่อย อืม
bad bad
อืม
ตัวนี้ก็เลยเป็นคนที่มาทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างนางเอกกับพระเอกเนี่ยระหองระแหง
เอาไม่ติดตลกเลยอยาก
โอเค
เห็นว่า
ได้ได้ได้
คนนี้เขาหล่อได้
สมมุติว่าอันนี้ผู้กำกับ
คนนี้เขาหล่อมาก
อันนี้พี่เป็นผู้กำกับเลยจะมา cast งานเลย
ได้
นี่อยากได้ยินเสียงในหัวเลยอะ
แสดงว่าผมพูดเลยเหรอพี่โท
3 พูดเลย
ลองดู
3 2 1
ด้วยความเป็นคนแบด
action
สเปคว่ะ
เอ้ยโอ้ยคมเนี่ยคำแรกก็คมแล้ว
มาแฟนเหรอ แคร์ที่ไหน กินกาแฟพี่ป่ะ พี่มีเงินนะ
เออใช่ใช่เราต้องมีหน่อย
มีเหรอไม่จริงอ่ะไม่เคยจ่ายเลย
ไม่ไปก็ได้
อ๋อไม่ไปกับเขาเหรอ
ไม่ไปกับมึงอะ
อยากเห็นพี่โอ๊ตทำอัน
เฮ้ย
แบบกี้เหรอพี่
นี้จังเลยเออ
เออ
แบดบอยเหรอ
bad boy bad boy bad boy
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เออ โอ้โหพิจารณา ไม่สนนะ เฮ้ยโอ้
ขำเหี้ยอะไรสัตว์
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยนี่เล่นละเอียดมาก
เฮ้ยได้นะ รู้สึกได้เลยเมื่อกี้
ละเอียด นี่แทบได้ยินทุกคำที่ออกมาจากสายตาเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มองหัวจรดเท้าเลย
อันนี้
อยากเห็นแบบว่า character นี้ค่ะแต่ว่าขายของให้ผู้ชายด้วยกัน
ขายของผู้ชายด้วยกัน
ขายของให้ผู้ชายด้วยกัน
5 4 3 2 action
ถูกใจพี่อะครับน้อง
ไหน หมาแก่ด้วย
อยากให้แฟนเท่เหมือนพี่ไหมล่ะ
นี่
ไม่ยากหรอกนะ อยากจะ bad boy แบบเนี้ย Axe Body Spray Ice Breaker กลิ่นหอมส้มแมนดารินหอมสดชื่น
เจ็ดจ้ะ
คงจะนึกภาพไม่ออกสินะว่าหอมขนาดไหน พี่บอกเลยนะหอมเย็นสดชื่นทันทีที่ฉีด
ไม่เชื่อค่ะ หนูไม่เชื่อค่ะว้าย เขาหมุนลงมาแล้ว
สั่นเนี่ย
ปกป้องกลิ่นกายยาวนาน 48 ชั่วโมง ฟังไม่ผิดน้อง 48 ชั่วโมง
นี่
2 วัน
นี่
<laughs> น้องคงจะไม่เห็นภาพนะ เอาไปลองใช้ไหมล่ะ
เย็ดอ่ะ
Axe Body Spray Ice Breaker กลิ่นส้มแมนดารินหอมสดชื่นแต่ว่างุนเงี้ยนะพี่ให้แฟนน้องแล้วกันจะได้เท่เหมือนพี่
เย็ดอ่ะ
เออ
สุดยอด
ดีไหมดีไหม
ดีมากอันนี้ดีมากครับ
ดี ดี
ดีมาก
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไป
ผ่านเลยเทคเดียว
สุดท้ายนะ
ลุคสุดท้ายแล้วค่ะลุคสุดท้าย
ลุคสุดท้ายโอเค
ครับผม
มาลุคสุดท้ายครับพี่โอ
โอเคครับ
ครับผม
daddy คือมีความภูมิฐานขึ้น
อ่าฮะ
ครับผม
มีความน่าเชื่อถือขึ้นโตขึ้น cool daddy นะครับ
โตขึ้น โตขึ้นพี่ เคน คือก็ยังมีความเวทอยู่แต่ว่าเรียบร้อยขึ้น
ครับ เนี่ยเราเมื่อกี้เราเซตเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเสยตรงๆขึ้นไปเลยก็ได้แต่ว่าพอให้แสงเนี่ยเราว่าถ้าเป็นลุคเนี้ยมันต้องแสกให้เส้นมันตรง
อ
เส้นมันคมหน่อย
ืม
อ๋อ
เส้นมันคมนิดนึง
มาลุคสุดท้ายครับ daddy เสื้อผ้าเป็นไงดีพี่
Daddy เราเป็น daddy เท่ไม่ใช่
ครับผม
daddy น่าเบื่อเพราะฉะนั้นเราว่าไปใส่ฮาวายได้
อืม
อ่า
ฮาวายก็คือเสื้อฮาวาย
โอเค
แล้วก็ใส่กางเกง
ไอ้ขี้นี่โคตรญี่ปุ่นเลย
military
แบบนี้เหรอครับ
ไปเปลี่ยน
ได้ครับได้ครับผม
แล้ว ไปเปลี่ยนไป
<laughs>
เฮ้ยไออุ่น
ได้
มึงเปลี่ยนลุคแล้วมึงดีนะ
ความเป็น daddy เนี่ยคือเราใช้ชีวิตมาเยอะมากมีประสบการณ์ชีวิตเยอะมากมันจะเกิดความอบอุ่นเพราะว่าเราจะแก้ไขปัญหามาเยอะมากแล้วเราจะเจอใครเรามีเมตตาพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกคนมีอะไรอยากให้ผมช่วยไหมครับอะไรอย่างเงี้ยเดินเข้าไปด้วยความรู้สึกนี้
นี่ อ่า นี่ แค่มึงเดินเข้ามานะ
อ๋อผ่านประสบการณ์
รถเป็นอะไรครับ
ต้องรู้สึกว่าสองเท้าเนี่ยเหยียบแน่นพื้น
มั่นคง
แนทพื้น
มั่นคงแน่นพื้นอกผายทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเราอ่ะมีความมั่นใจในตัวเองแล้วโดยธรรมชาติเนี่ยส่วนนี้จะนำช่วงเนี้ยคือแบบ
คางอ๋อ
เหมือนเราแบบมองทุกอย่างด้วยสายตาที่แบบเฮ้ยเคยผ่านมาหมดแล้วคือความเมตตาเนี่ยมันจะทำให้เรายิ้มในใจ
เมตตา
เหมือนเจอทุกอย่าง
ยิ้มในใจไอ้สัตว์
กูขี้เกียจกำกับแล้วกูกลับเลยได้ไหม
ไอ้เหี้ยเนี่ย เอาจริงป่ะสาม character นะอันเนี้ยยากสุด
ยาก
อันนี้ยากสุด
ไกลตัว
เหมือนเดิมกล้องนี้คือเฮ้ยเขากำลังแบบเหมือนกับ
กองเป็นผู้หญิง
รถเสีย
รถเสีย
ช่วยเหลือ
ทำอะไรไม่ถูก
3 2 1 action กูว่าอันนี้มันต้องไม่เผลอเห็นว่ะกูว่ามันต้องเห็นเลยเพื่อแววตามึงคือเข้ามาช่วยเหลือเลย3
อ๋อ
2 1 action
ยิ้มแย้มยิ้มแย้มเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ชอบฟังเพลงอะไร
อ่า
คิดดนตรีนั้นในหัว
Resume ชะตาคือไรมี
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ผมว่า
ร้องเพลงไม่ได้ ร้องเพลงไม่ได้แล้วพอให้ทำอะไรเกี่ยวกับเพลงอ่ะเสียบุคลิกเลยไอ้ตัวนี้เสียบุคลิกเลย ก่อนจะจบเทปนี้ไอ้เหี้ย3 2 1 action
มีความสุขนะวันนี้อากาศดีทุกอย่างดีไปหมด
เฮ้ยโอ้โห ว้าว
รถเสียแล้วครับ
ทำไมต้องเช็คเขา มึงมองขึ้นมองลงนี่มองอะไรบ้างเราสื่อสารมองตาอย่างเดียว
ครับผมอ๋อได้
3 2 1 action
รถเสียแล้วครับ เดี๋ยวพี่ช่วยดูให้ไหมครับ
3 2 1 action
รถเสียแล้วครับน้องเดี๋ยวพี่ดูให้ไหมครับพี่ดูได้มันเคย
3 2 1 action
รถเสียแล้วครับ เดี๋ยวพี่ดูให้ไหม
รถหายแล้วค่ะพี่เดี๋ยวพี่ อะไรครับพี่เดี๋ยวพี่ไม่เป็นไรหนูโทรหาเพื่อนแล้วพี่ไม่ต้องมาจับรถหนูแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ดูให้ได้นะ
ไม่ต้องครับไม่ต้องอย่ามายุ่งค่ะอย่ามายุ่งเดี๋ยวพี่ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร น้องไม่เป็นไรจริงๆมา
ไม่
เดี๋ยวพี่ดูแล
วันนี้เปลี่ยนลุคบอกเลยว่าไอ้เชี่ยมึงหล่อแบบมีหลายลุคที่กูไม่เคยเห็นแล้วกูรู้สึกว่ามึง carry ลุคเหล่านี้ได้
ไม่ใช่แค่พี่ไม่เคยเห็นผมก็ไม่เคยเห็นตัวเองเหมือนกัน
วันนี้ขอบคุณก่อนนะครับขอบคุณพี่อูนภาคภูมินะครับแล้วก็ขอบคุณพี่โทนี่ด้วยพี่โทนี่น่ารัก
ครับผม ครับ ขอบคุณพี่โทนี่ด้วย
ครับขอบคุณมาก
มากนะ
ใช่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 
นานมากที่ไม่เห็นพี่โทนี่ออกรายการเลยนะใครที่อยากไปติดตามพี่โทนี่ก็ไปดูนะมึงไลฟ์สไตล์เท่จริงฉะนั้นเนี่ย
เฮ้ยเราสนุกมากบอกเลยเราชอบมากเราชอบจับคนแต่งตัวเราชอบแบบเซ็ตผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยิ่งให้มาช่วยคิด character ว่าแบบเอ้ยเป็นคนนี้โคตรสนุกอันนี้ชอบมากเออชอบมากจริง
จริง เขาอินนะอินนะพี่เอ้ยพี่เป็นผู้กำกับนะพี่ทำหนังทั้งเรื่อง
อิน อยากทำเหมือนกันแต่ว่าเรายังไม่เก่งพอ
พี่
เรารู้สึกว่า
ขาด daddy ไหมนี่
แดดดี้
น้องรถเป็นไรปะครับ
เอาวันนี้ขอบคุณนะขอบคุณลูกค้าที่น่ารักนะครับผม X นะครับที่ทำให้มีรายการดีๆแบบนี้นะนี่บอกกันแล้วจบซีซั่นแล้ว6ตอนนะครับยังไงก็ใครที่ชอบดูรายการนี้อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์เยอะๆนะจะได้มีซีซั่นต่อไป
ครับผม อืม อืม
แล้วก็ไปย้อนดูได้นะครับทั้ง6 EP เนี่ยลองดูว่าคุณเนี่ยเป็นหนุ่มน้อยแบบไหนและอยากจะปรับแก้บุคลิกตัวเองตรงไหนให้ตัวเองเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์มากขึ้น
อ่า ครับ
สิ่งที่สำคัญเลยดูแลเรื่องตัวเองดูแลผมเผ้าอย่าลืมดูแลเรื่องกลิ่นด้วยเพราะความไม่มั่นใจนี่มันเป็นหนึ่งที่มันลดทอนความคูลของเรา
อืม ใช่
ฉะนั้นสำคัญเลยนะครับขอบคุณ X นะครับวันนี้มีทั้งหมด4กลิ่นนะครับ X ของเรานะครับ X Ice Breaker กลิ่นส้มแมนดารินนะครับผมแล้วก็ X Ice Chill นะครับผมกลิ่นหอมเย็นสดชื่นครับกลิ่นที่3ครับ X Black ครับผมเสน่ห์หอมเรียบง่ายเป็นผู้ชายน่าค้นหาและกลิ่นสุดท้ายครับ X Dark Temptation ครับผมเสน่ห์เย้ายวนดั่งช็อกโกแลต
แต่ละกลิ่นมีเสน่ห์ต่างกัน
ช็อกโกแลตแบบ พรีเมียม
ใช่
ครับผมใครที่อยากใช้ X นะครับก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันหอมยาวนาน 48 ชั่วโมง
อืม
นะครับอย่าลืมคอมเมนต์เยอะๆบอกลูกค้าว่าเฮ้ยดูแล้วสนุก
ครับ
ซีซั่นต่อไปเจอแน่นอนอ่ะขอบคุณนะครับจบซีซั่นนี้แล้วนะครับใครที่ดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคลิปนี้นะครับขอบคุณพี่โทนี่ขอบคุณพี่อูนะครับแล้วเจอกัน
ครับ
ครับ
ใหม่นะครับโอกาสหน้านะครับขอบคุณ X นะครับนี่ลาไปแล้วสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอับคุณครับ
สวัสดีคร บ
เย้